การล่องเรือกระด้งหรือเรือตะกร้า คืออีกหนึ่งกิจกรรมสนุกๆยอดฮิตสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาฮอยอันจะพลาดไม่ได้ค่ะ และในทริปนี้ PALANLA ก็จะพาทุกท่านไปที่สถานที่ล่องเรือกระด้ง ซึ่งได้รับความนิยมและมีชื่อเสียงของฮอยอัน อยู่ในจังหวัดกวางนาม ประเทศเวียดนามค่ะ หมู่บ้านกำทาน เมืองฮอยอัน จังหวัดกวางนาม อยู่ห่างจากเมืองดานังเพียงประมาณ สามสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้น ที่นี่คือสถานที่ล่องเรือกระด้งที่ได้รับความนิยม และมีชื่อเสียงมากๆ ด้วยระยะทางที่ไม่ไกลกันมาก หลายๆคนเมื่อมาเที่ยวดานัง จึงมักจะพ่วงกิจกรรมนี้เข้าไปด้วยค่ะ ซึ่งจากดานังก็จะมีทัวร์พานักท่องเที่ยวมาล่องเรือกระด้ง ให้บริการอยู่หลายเจ้าเลยล่ะค่ะ เรือกระด้งเป็นเรือที่ทำมาจากการสานไม้ไผ่เข้าด้วยกัน มีลักษณะเป็นรูปทรงกลม แล้วเคลือบด้วยน้ำมันสนทั้งลำเพื่อกันน้ำเข้า มีความแข็งแรงและสามารถรองรับน้ำหนักได้มากเป็นตัน จุดเริ่มต้นของเรือกระด้งนั้นมาจากในสมัยก่อนที่เวียดนามถูกปกครองโดยฝรั่งเศส ซึ่งต้องมีการเสียภาษีเรือที่แพงมาก คนเวียดนามจึงดัดแปลงเรือให้เป็นรูปร่างดูไม่เหมือนเรือทั่วไป เพื่อที่จะไม่ต้องเสียภาษีเรือนั่นเองค่ะ ในอดีต เรือกระด้งถูกใช้สำหรับการขนถ่ายสินค้าจากเรือลำใหญ่มาสู่ชายฝั่ง และยังใช้ในการออกทะเลเพื่อทำประมงอีกด้วยค่ะ ปัจจุบันเรือกลมๆรูปทรงแปลกตานี้ ได้กลายมาเป็นสิ่งดึงดูดทางการท่องเที่ยว ที่ใครๆก็อยากสัมผัสประสบการณ์การล่องเรือนี้สักครั้ง เมื่อมาเที่ยวที่เวียดนามค่ะ จากจุดลงเรือ คนพายก็จะพานักท่องเที่ยวค่อยๆล่องเรือกระด้งไปตามคลองที่ล้อมด้วยป่าจาก ซึ่งเรือนี้สามารถนั่งได้ถึงสามคน ไม่รวมคนพายนะคะ ส่วนใหญ่คนพายเรือกระด้งก็จะเป็นชายวัยรุ่นและวัยกลางคน เมื่อพายไปเรื่อยๆตามคลองที่แวดล้อมไปด้วยต้นจาก จนไปถึงจุดศูนย์กลางที่เรือจากทุกๆที่จะมารวมกัน ก็จะมีการร้องเพลง เปิดเพลง และมีการโชว์วนเรือเป็นวงกลมตามจังหวะ ซึ่งเพลงที่เปิดนั้นก็จะเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมและกำลังฮิต โดยเฉพาะยิ่งเวลาที่เห็นว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ เขาก็ไม่รอช้าเลยล่ะค่ะ ที่จะเปิดเพลงฮิตของไทย แล้วนักท่องเที่ยวก็อดไม่ได้ ที่จะต้องพากันเต้นและร้องเพลงกันอย่างสนุกสนาน บรรยากาศนั้นเรียกว่าเต็มไปด้วยความคึกคักและเบิกบานจริงๆค่ะ นอกจากนี้เขาก็มีโชว์หว่านแห ซึ่งสะท้อนวิถีชีวิตของชาวเวียดนามกลางได้อย่างเด่นชัด สำหรับระยะเวลาในการล่องเรือกระด้งแต่ละรอบนั้น จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นาที มีค่าบริการคนละ สองแสนห้าหมื่น ดง คิดเป็นเงินไทยราวๆ สามร้อยหกสิบเจ็ด บาทค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจล่องเรือกระด้งที่หมู่บ้านกำทาน กิจกรรมนี้ก็มีให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ บอกได้เลยค่ะว่า หากใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวเวียดนาม แล้วไปทางฮอยอันหรือดานัง การล่องเรือกระด้งเป็นสิ่งที่ต้องลองสักครั้งจริงๆค่ะ ติดตามผลงานของPALANLAได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ